กลับมาติดตามกันนะคะกับช่วงสุขกับเสริมสุขช่วงนี้ต้อนรับคุณเสริมสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไฮไลท์สำคัญเลยก็คือช่วงนี้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วแต่ว่าหลายคนอยากจะวิเคราะห์ทิศทางของผลการเลือกตั้งที่จะออกมาเนื่องจากวิธีการนับคะแนนแบบใหม่เนี่ยพอเลือกแต่เขตอย่างเดียวมันตีความไปได้หมดเลยแล้วก็มีกระแสข่าวบอกว่าบางพรรคเนี่ยอาจจะได้สสเขตซะเยอะเลยทำให้ไม่สามารถได้ปาร์ตี้ลิสต์แม้แต่เก้าอี้เดียวความเป็นไปได้มันมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม อืม ครับ
คือประเด็นเนี้ยก็มีการวิเคราะห์กันก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พูดถึงความเป็นไปได้ในส่วนว่าอย่างกรณีพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็มีคนที่ฟันธงเยอะบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ได้บัญชีรายชื่อแน่นอน
ครับ
คือในการเลือกตั้งปี 54 นะครับเพื่อไทยชนะ200 201 แล้วก็ได้บัญชีรายชื่อเนี่ย63หรือ
ค่ะ
อืม
64 มีสสทั้งหมด 265 คน
ครับ
ค่ะ
เยอะมากแต่ครั้งนี้เนี่ย วิธีการเลือกตั้งมันเปลี่ยนไปนะครับเป็นเลือกคือไม่มีไม่กา
ค่ะ อย่างเดียวเลย
การสสเขต
สสเขตอย่างเดียวเลยก็คือได้ปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
ใช่
ค่ะ
คะแนนก็จะไปรวมกันตรงนี้ก็เกิดประเด็นสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันคำนวณจากอะไรยังไงนะผมก็เลยลองไปคำนวณทำเป็นกราฟิกมาให้ดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่มีการคาดการณ์คะแนนของต่อสสบัญชีรายชื่อ1คนเนี่ยนะครับอย่างในตารางข้างบนที่เห็นเนี่ยนะครับถ้าใช้สิทธิ์ 70% เนี่ยของ51ล้านเนี่ยก็คือมาใช้สิทธิ์35ล้านคน
ครับ
ค่ะ
เอา35ล้านหารด้วย500เนี่ยนะครับจะได้ 71,000 71,000เนี่ยก็
อืม
อ๋อ
คือคะแนนสสบัญชีรายชื่อ1คน
เดี๋ยวขออนุญาตทวนให้คุณผู้
ครับ
ถ้ามาใช้สิทธิ์ 70%
ชมนิดหนึ่งคือไปหาร500ก็คือหารจำนวนเก้าอี้สส
สสทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ผมก็ทำมาให้ดูนะครับมี70
ทั้งหมด
75% ก็เป็น 76,000 80% ก็คือมาใช้สิทธิ์40ล้านคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คะแนนต่อสสปาร์ตี้ลิสต์1คนเนี่ย 81,000 ถ้ามาถึง
อืม
85% เนี่ยมา43ล้าน ก็จะเป็น 86,000
ครับ
ค่ะ
คือให้ดูตัวเลขตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
กกต.เนี่ยเขาประเมินอยู่ประมาณ
ครับ
75แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับที่มีการเลือกตั้งล่วง
อืม
เลือกตั้งล่วงหน้า
หน้าเนี่ย มา
คือถล่มทลาย
ค่ะ
86ถล่มทลายเลย
เลย
อืม
แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยกกต.ก็คาดว่าคือปี 54เนี่ยมา
ครับ
ค่ะ
70และเที่ยวนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมา 75ถ้ามา 75เนี่ยการคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนี่ยต่อหนึ่งคนเนี่ยก็ต้องเอา 76,000 ไปหารนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวมาดูคะแนนกันครับเพราะว่ามันมีการพูดถึงคะแนนที่แต่ละพรรคจะได้
ครับ
แล้วก็อาจารย์สังสิทธิ์เนี่ยเคยทำโพลมาก็บอกว่าพรรคที่จะได้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็อยู่ระหว่าง 7-8 ล้านก็คือพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ค่ะ
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ5ล้านกว่า
ค่ะ
แล้วก็ประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ประมาณ6ล้าน ผมก็ทำตัวเลขว่าจำนวนถ้าพรรคการเมืองนะครับได้6ล้านคะแนนเนี่ย6ล้านคะแนนเนี่ยจะได้สสกี่คนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปดูช่องที่2นะครับใช้สิทธิ์ 75% ถ้าพรรค ใดพรรคหนึ่งได้6ล้านคะแนนนะครับอย่างพรรคเพื่อไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเนี่ยต้องเอา 76,000 เนี่ยไปคำนวณนะครับ
อืม
จะได้สสทั้งหมด78คน
ครับ
อืม
สส78คนเนี่ยก็มาไล่ดูว่าเอ๊ะแต่ละพรรคเนี่ยจะได้บัญชีรายชื่อมากน้อยเพียงไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปดูพรรคเพื่อไทยครับเพื่อไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าจะได้120ถึง140สสเขต
อืม
อืม
เมื่อ มาคำนวณดูสสทั้งหมดได้78คนเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว
อ๋อ
มันเกินมาค่ะ
ใช่มันได้เกินมา
คือ ได้สสเขตครบไปแล้ว
อืม
สสเขตเขาได้120เขาเกินเลยล่ะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้มาดูพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีการประมาณการว่าประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะได้80ถึง90คน
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าประชาธิปัตย์ได้6ล้านคะแนนเนี่ย ภาพของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดคือจะได้สสทั้งหมด78คนแต่พรรคเนี่ยได้มาแล้ว80ถึง90
อ้าว
อืม
ก็แปลว่า
ก็จะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน
อีกแล้ว
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็จะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน
ค่ะ
ไปดูพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ถูกคาดการณ์ว่าจะได้75ถึง85คน สมมุติได้
อืม
ค่ะ
75ถ้าได้6ล้านคะแนนเนี่ยก็จะได้ ทั้งหมดเนี่ย 78ก็จะได้บัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีก3 คน
ครับ 3 คน
3 คน
อันนี้ก็คือส่วนที่ได้6ล้านคือ6ล้านเนี่ยถ้าประชาธิปัตย์ได้6ล้านคะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับบัญชีรายชื่อจะไม่ได้เลย
ครับ
อาแล้วถ้าสมมุติว่าได้มากกว่านั้นนะคะมากกว่า6ล้านคะแนนนะคะ
ก็ผมทำอีกตารางหนึ่งมาให้ดูครับ7ล้านคะแนน
อืม
อืม
7ล้านคะแนนนี่ก็เป็นตารางที่มองว่าถ้าเกิด3พรรคการเมืองนะครับพรรคเพื่อไทยประชาธิปัตย์พรรคใดพรรคหนึ่งคือหรือทั้ง3พรรคเนี่ย
ครับ
ได้7ล้านคะแนนเวลาคำนวณเนี่ยนะครับ เราไปดูช่อง2เหมือนเดิมนะครับ ใช้สิทธิ์ 75% มาใช้สิทธิ์เนี่ย38ล้านคนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ต่อ1คนก็คือ 76,000 นะครับสสทั้งหมดเนี่ยจะได้92คน
76,000 ครับ
ค่ะ
เราไปดูเพื่อไทยครับ
อ๋อเหมือนเดิมเลย
เพื่อไทยได้ 120ได้ 140คือเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเกิน
<chuckles> เออ
สสเขตเนี่ยเขาจะได้มากเกินกับสสทั้งหมดที่ควรจะได้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็จะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน
อืม
ประชาธิปัตย์จะได้80ถึง90นะครับสมมุติว่าประชาธิปัตย์ได้สสบัญชีได้สสเขตเนี่ย90คน
ครับ
เรามาดู 75% เนี่ยจะได้92คน
92คน
ประชาธิปัตย์ก็จะได้บัญชีรายชื่อเพิ่มมา2 คน
2 คนอืม
ไปดูพลังประชารัฐครับพลังประชารัฐเนี่ยสมมุตินะครับว่าได้85คนเนี่ย เขาก็จะได้บัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีก 7 คน
7 คน ครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของ7ล้านคะแนนนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าได้7ล้านคะแนนเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังต่ำ100 เว้นแต่
อืม
อืม
ว่าได้สสเขตมากกว่า100ที่นั่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีการประเมินการนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสสเขตน่าจะอยู่ระหว่าง80ถึง
อืม
90 ผมทำตารางสุดท้ายมาให้ดูครับ
อืม
8ล้านคะแนน
ตารางสุดท้ายนี่คือ8ล้านคะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคาดหวังไว้ว่าน่าจะทำได้ตัวเลขนี้
ครับ
แล้วตอนหาเสียง2วันก่อนนะครับผมก็ได้ยินผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าถ้า8ล้านคะแนนเนี่ยมันจะทำให้พรรคเนี่ยได้สสเกิน100คน
ค่ะ
ก็ไปดูนะครับถ้า8ล้านคะแนนแล้วผู้มาใช้สิทธิ์
อืม
75% ก็คือมาใช้สิทธิ์38ล้านคน ตัวหารก็ยังเป็นเท่าเดิมนะครับ
76,000
76,000 แต่ 76,000 เนี่ย ไปหารเอา 76,000 8ล้านเนี่ยมาหาร
ค่ะ
500 จะได้
70,000
105 จะได้ 105 คน
ครับ
หารโทษครับหาร 76,000 เนี่ยจะได้
อืม
105 คนนะครับ
ครับ
ถ้า 105 คนเนี่ยเราไปดูพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมนะครับพรรคเพื่อไทยก็ได้เกินไปละเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ในทุกสถานการณ์
ก็จะไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์
6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้านเนี่ยก็จะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยผมว่าเขาคำนวณสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดมาก
อืม
เพราะว่าเขาก็ใส่บัญชีรายชื่อระดับนักการเมืองหัวแถวอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราไปดูประชาธิปัตย์ครับ สมมุติว่าประชาธิปัตย์ได้สสเขต90 คน
อืม
แล้วบัญชีรายชื่อตามตารางเนี่ยนะครับถ้าได้8ล้านคะแนนเนี่ยจะได้สสทั้งหมด105 คนเนี่ยเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้บัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีก15 คน
105 คน 15 คน
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้เป็น105ไปดูพรรคพลังประชารัฐครับ ถ้าพลังประชารัฐได้85คนนะครับ
อืม
ก็จะได้บัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีก
โอ้ 20
20 คน
ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาครับตั้งไว้เวลาคำนวณบัญชีรายชื่อเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่จะต้องอิงกับคนมาใช้สิทธิ์
อืม
แล้วถ้าผู้มาใช้สิทธิ์ยิ่งมากนะครับอย่างตาราง8ล้านคนเนี่ยนะครับเราไปดูสมมติเราไปดูตารางช่องล่างสุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผู้มาใช้สิทธิ์ 85% 85% ก็หมายความว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย43ล้านคนนะครับ
ครับ
สส1คนเนี่ยบัญชีรายชื่อเนี่ยจะต้องใช้คะแนนทั้งหมด 86,000
86,000
อืม
86,000 ไปหาร8ล้านเนี่ยนะครับ จะได้93คน
อืมลดลงมา
ค่ะ
ลดลงมาเพราะยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งลดลงมา
อืม
แล้วถ้า93คนเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะได้บัญชีรายชื่อเพิ่มแค่3คน
3 คน
อื
อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาคืออันนี้ก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันให้
ม
แต่เท่า
ค่ะ
เห็นกัน
ที่คุยกับคุณเสริมสุขเพื่อไทยไม่ได้แน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ได้แน่ๆไม่ได้แน่ๆ
อืม
เออ
แล้วมันก็เป็นคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งมีประสบการณ์การเมืองมากมายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ถึงประมาณสถานการณ์ได้ผิดพลาดอย่างนี้
ครับ
ก็คือปาร์ตี้ลิสต์10
อืม
อันดับของพรรคเพื่อไทย
ค่ะถ้าลองดูกันนะคะจะมีอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินเนี่ยอันดับ
มี
อืม
2คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อันดับ3ก็เป็นแคนดิเดตนายกอีกคนคุณชัยเกษมนิติสิริอันดับ4คุณภูมิธรรมเวชยชัยอันดับ5คุณเสนาะเทียนทองอันดับ6ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอันดับ7คุณปลอดประสบสุรัสวดีอันดับ8คุณโภคินพลกุลอันดับ9คุณพงศักดิ์รักตะพงไพศาลและอันดับ10นะคะคุณเกรียงกันตินันค่ะ
ครับ คือถ้าทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานที่เราคุยกัน10ท่านนี้จะไม่ได้เข้าสภาแต่อาจจะมีบางคนที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก็ว่ากันอีก
อืม
ครับ
เรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการประเมินทุกโพลเลยนะครับที่ออกมาแม้กระทั่งของอาจารย์สังสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ของไทยรัฐของเนชั่นอะไรที่ทำออกมานะครับ
อืม
บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยจะได้สสระหว่าง120ถึง130
ครับ
อืม
คือถ้าได้ประมาณเนี้ยปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้แน่นอน
อ๋
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังลุ้นอยู่ครับเพราะว่า
ครับ
ความหวังของประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าจะได้สสเกิน100เนี่ยจะต้องได้คะแนนเสียงทั้งหมด8ล้านคะแนน
อืม
8 ล้านคะแนนแล้วผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยต้องไม่เกิน
อืม
75% นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าผู้มาใช้สิทธิ์เกิน 75% เนี่ยตัวหารมันก็จะเยอะขึ้น
ตัวเลขมันเปลี่ยนใช่ค่ะ
มันก็จะไม่ถึง100
คือจำนวนปาร์ตี้ลิสต์ก็จะน้อยลง
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วพอไปดูรายชื่อเนี่ยนะครับอันดับ1ก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอันดับ2คุณชวนหลีกภัยอันดับ3คุณบัญญัติบรรทัดฐานอันดับ4คุณเทิดพงษ์ชัยนันท์อันดับ5คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์อันดับ6คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับอันดับ7คุณกรณ์จติกวณิชอันดับ8คุณจุติไกรฤกษ์อันดับ9องค์อาจคล้ามไพบูลย์และอันดับ10คุณสิริวัลปราศจากศัตรู
ค่ะ
ใช่ครับคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อปี54เนี่ย
เนี่ยน่าจะได้กี่คน
คะแนนเสียงของพรรคเนี่ย11 ล้าน 4เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
พรรคเนี่ยเขาก็ประเมินว่า 8-9 ล้านเนี่ยน่าจะได้
ค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่พรรคไม่ได้ประเมินก็คือเสียงที่ขาดหายไปเนี่ยอย่างของรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย2 ล้าน 5เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็คะแนนที่ไปลงให้กับพรรคพลังประชารัฐ เขากะได้คะแนนเสียงเนี่ยประมาณ 7-8 ล้าน
ครับ
ค่ะ
ล้านถึง2 ล้านเนี่ยก็น่าจะเป็นมวลชนของประชาธิปัตย์เก่า
อื
อืม
ที่อาจจะไม่เอาประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นหนุนลุงตู่อะไรนี่ก็เป็นการวิเคราะห์กันนะครับเพราะฉะนั้น
ม ค่ะ
ครับ
เสียงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องมาลุ้นครับว่าในวันที่24นี้เนี่ยจะได้ถึง8ล้านไหม
อืม
อืม
ถ้าไม่ถึง8ล้านเนี่ยโอกาสที่จะได้สส บัญชีรายชื่อแล้วเกิน100คนเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะกระทบนะครับถ้าสสประชาธิปัตย์ได้ไม่ถึง100คนเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะต้องลาออกจากตำแหน่ง
คือเขาเคยพูดเอาไว้
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
อา
เพราะว่าตอนนี้ก็มองกันว่าเอ๊ะ80
ทีนี้
90แล้วได้ปาร์ตี้ลิสต์อีก10คนมันจะได้ถึง100ไหมอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับที่
ครับ
ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็
ประชาธิปัตย์
มีการเคลื่อนไหวในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยอย่างในภาพนะครับคุณชวนหลีกภัยซึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองที่ต้องบอกว่ามีบารมีมากในภาค
ครับ
ค่ะ
ใต้เนี่ยก็ลงหลายพื้นที่เพื่อที่จะดึงคะแนนส่วนนี้เนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะพลิกสถานการณ์ให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
อืม ค่ะ
อืม
อย่างนี้ถ้าไปดูสถานการณ์ในภาคใต้ล่ะคะอย่างของพรรคประชาธิปัตย์เองก็ต้องยอมรับว่าก็มีภาคใต้เนี่ยก็มีพรรคคู่แข่งมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นทางของพรรคของคุณสุเทพเทือกสุบรรณรวมพลังประชาชาติไทยหรือว่าก็จะมีของทางพรรคประชาชาติเพิ่มเข้ามาอีก
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าในส่วนของภาคใต้เนี่ย
อืม
มันมี50เขต50สส
ครับ
แล้วก็มีการประมาณการว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะอยู่ที่40บวกลบ
ค่ะ
คุณถาวรเสนเนียมเนี่ยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและผู้สมัครจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับก็ประมาณการครับว่าอยู่ที่40บวกลบ
ค่ะ
แล้วก็ คู่แข่งขันนะครับก็จะมีรวมพลังประชาชาติไทยซึ่งมีผู้สมัครเนี่ยที่เข้มแข็งมากในจังหวัดนราธิวาส
อื
แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์
ม
สองพี่น้องเทือกสุบรรณนะครับคุณเชนกับคุณธานีเนี่ย
ครับ
ก็ถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มีตัวเด่นครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในสงขลาแล้วก็ในนครศรีธรรมราชโพลหลายโพลก็บอกว่าจะได้สสระหว่าง 3-5 คน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะไปแบ่งที่นั่งของพรรคประชาธิปัตย์ที่เที่ยวที่แล้วเนี่ยได้50จาก52 แต่เที่ยวนี้มี50เรามองว่าประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะได้ต่ำกว่า40อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งครับที่ทำให้คะแนนเสียงของประชาธิปัตย์เนี่ยลดน้อยลงรวมถึงจำนวนสส
อืม อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้สสเนี่ยได้ไม่ถึง100คน
โอ้ซึ่งคุณ
ครับ
อีก
อภิสิทธิ์ก็เคยพูดด้วยว่าถ้าไม่ถึง100นี่ต้องลาออกนะคะ
ใช่
แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มั่นใจนะครับว่าเขาได้ถึง100ก็ต้องดูครับแต่ว่าเอาที่มาวิเคราะห์ให้ดูเนี่ยมันก็เป็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น6ล้าน7ล้าน8ล้านเนี่ย
ครับ
คือ9ล้านเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้เลยที่จะมีพรรคไหนได้เยอะขนาดนั้น
อืม
ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้มาใช้สิทธิ์ในวันนั้นด้วยนะคะยิ่งมาใช้เยอะตัวหารมันเยอะเนี่ยก็อาจจะเก้าอี้หนึ่งใช้คนเยอะขึ้นมากหน่อยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
คะสัดส่วนก็จะเปลี่ยนไปคุณเสริมสุขมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีในส่วนที่เมื่อกี้ฟังตอนก่อนเข้ารายการพูด
ค่ะ
ครับ
ถึงเรื่องพรรคที่เสียงข้างมากเนี่ย
เออ
จะต้องเป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อาครับ
ผมว่าคนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ไปดูรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนก่อนๆที่ผ่านมา
ค่ะ
นอกจากบอกว่าเลือกประธานรัฐสภาก่อนแล้วเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ก่อนประชุมเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วอันดับ2ที่จะเลือกเลยคือเลือกนายกครับ
ค่ะ
อ๋อ
คนที่พรรคไหนที่ได้นายก เป็นตัวแทนของพรรคเนี่ย
ครับ
พรรคนั้นก็คือแกนกลางในการจัดตั้งรัฐบาล
อ
อ๋อื
แล้วโอกาสที่คุณประยุทธ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งในรอบแรกเนี่ยมันมีเยอะมาก
ม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีต้นทุนอยู่แล้ว250ของสวเนี่ยที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มั่นใจว่า250เนี่ยจะหนุนพลเอกประยุทธ์
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐเนี่ยขออีก140ก็คือจะเป็น
ครับ
390ครึ่งหนึ่งของ2สภานะครับ375 จาก
อืม
อืม
750
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่พรรคพลังประชารัฐ จะเกาะกลุ่มช่วงแรกเนี่ย140 แล้วบวก250ได้นายกลุงตู่เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก
อืม ครับ แสดงว่าที่เขาคุยกันว่ามารยาทในรัฐสภาสส
อืม
ของพรรคที่ได้เยอะที่สุดจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันในอดีตเพราะในอดีตเนี่ยไม่ได้มีการเลือกตั้งนายกลักษณะแบบนี้
อืม ครับ
อืม
แล้วในอดีตเนี่ยพอรู้ผลเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยแต่ละพรรคก็จะมาจับมือกันเอา
คุยกันเลยว่า
อืมๆ
รวมกันเลยว่าใครได้เกินครึ่งพรรคได้เสียงข้างมากก็เป็นนายก
อา
แต่ครั้งนี้จะต้องมีการเลือกนายกในสภาก่อน
รัฐมนตรี ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วประเด็นเนี่ยผมว่ามันเป็นประเด็นที่
อ๋อ
ในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่า หัวหน้าพรรคหรือว่าตัวแทนของพรรคไหนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนั่นนะนั่นคือแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ชัดเจนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเสริมสุขนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นมุมมองทางการเมืองนะคะจากทางคุณเสริมสุขเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าติดตามข่าวด้วยกันต่อค่ะ